ที่นี่สถานีรถไฟนะครับผมชุมทางบางซื่อนะฮะ ในชานชาลาที่2นั้นเห็นนั้นเป็นขบวนรถด่วนสินค้าที่986จากสุไหงโกลกนะครับผม เป็นบรรยากาศนะฮะ ก็เดี๋ยวในชานชาลาที่3นี่จะมีขบวนรถธรรมดาสายเหนือนะครับผมขบวนที่211กรุงเทพตะพานหินเข้าจอดเทียบที่ชุมทางบางซื่อนะครับ เดี๋ยวเราไปรอชมบรรยากาศตอนขบวนรถไฟวิ่งเข้าจอดกันนะฮะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผมผู้โดยสารค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่211กรุงเทพตะพานหินกำลังนำรถเข้าเทียบชานชาลาที่3ค่ะ โปรดทราบเดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
รถจักรทำขบวนมาเป็น GEA นะครับผม เข้าจอดในชานชาลาที่3ชุมทางบางซื่อนะฮะ แดดเปรี้ยงเลยแดดเปรี้ยงเลยนะฮะ
โปรดทราบเดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาที่2โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะอีกสักครู่จะมีขบวนรถเคลื่อนออกในชานชาลาที่2ค่ะ โปรดทราบเดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาที่2โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
ขบวนนี้เป็นรถธรรมดาสายเหนือนะครับผมตะพานหิน
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่3ในขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่211เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพไปทางสถานีตะพานหิน มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
สินค้า986ก็ออกพอดีนะครับผมแล้วก็211ก็จะออกเหมือนกันนะฮะ ขบวนนี้ปลายทางหัวลำโพงนะครับผมรถสินค้า
ขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถธรรมดาขบวนที่234สุรินทร์กรุงเทพกำลังนำรถเข้าเทียบชานชาลาที่2ค่ะ
ได้แล้วจับเป็นฮิตาชินะครับผม
โปรดทราบเดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาที่2โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
เสียงหวานจังเลยนะฮะฮิตาชิ4518นะครับผม ป๊อดผู้โดยสารนะ โคตรแน่นนะ โอ้โหสุดยอด สายอีสานอันนี้เป็นขบวนรถธรรมดานะครับผมเป็นขบวนรถที่ ไม่ได้จองล่วงหน้านะครับผมเป็นขบวนรถที่ไม่ระบุเลขที่นั่งนะฮะ
โปรดทราบ สถานีชุมทางบางซื่อที่สถานีชุมทางบางซื่อ
นี่เลย โอ้โห
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางบางซื่อโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถที่ส่งผู้โดยสาร
นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะฮะอันนี้ก็เป็นหลังวันที่ 16 นะครับผมเป็นวันที่ 16 พอดีนะฮะ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 234
ก็ผู้โดยสารทยอยเข้ากรุงเทพกันนะครับผม
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสุรินทร์ไปทางสถานีกรุงเทพ ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
โอ้โห มิน่าล่ะถึงได้รถจักร
สามเสนเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ฮิตาชินะครับผมผู้โดยสารเยอะอย่างนี้นี่เองนะฮะ ก็ถ้าไม่มีเลขที่นั่งนี่คือนั่งตรงว่างตรงไหนก็นั่งตรงนั้นแต่ถ้าเต็มก็ยืนนะครับผม ยืน ขบวนนี้ต้นทางจากสุรินทร์นะฮะ